สวัสดีครับ ผมนายศุภกร เก่งกว่าสิงห์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะสาธิตการต่อวงจรเปิดปิดหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ด้วย Node MCU แปดสองหก ผ่านแอป Blynk นะครับผม อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้นะครับผม หนึ่งครับ protoboard นะครับผม แล้วก็ Node MCU ครับ สองนะครับผม หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองตัวนะครับ สองหลอดนะครับผม แล้วก็รีเลย์ใช้เป็นสองตัวนะครับ สามครับ สาย ยู เอส บี นะครับผม สี่ครับ สมาร์ทโฟนนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือคอมพิวเตอร์นะครับผม ต่อเลย นี่ครับวงจรที่เราจะต่อนะครับผม และนี่ก็โค้ดที่เราเขียนไว้นะครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับผม ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับผม ไฟบวกนะครับ เข้าที่ วี ยู นะครับผม S เข้าที่ ดี ศูนย์ นะครับ แล้วก็ กาวเข้ากาวนะครับผม นี่ครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับผม ตัวที่สองนะครับ สายกาวสีขาวนะครับ เข้ากาวครับ แล้วก็อีกหนึ่งสายเข้าเป็น ดี หนึ่ง นะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูที่สมาร์ทโฟนนะครับผม เราเข้า Play Store นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแอป Blynk นะครับ B L Y แรกนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ผมโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็เป็นสร้าง new project ใหม่นะครับ ชื่อหัวข้อเป็น เปิดปิดหลอดไฟนะครับ
หนาวจ้ะ
แล้วก็ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Node MCU นะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็กด เครื่องที่บวกนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ อันแรกนะครับผม เรามาก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ แล้วเราก็ไปตั้งค่าก่อนนะครับ พิน ไปที่ ดี ศูนย์ นะครับ ตัวแรก แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เราก็พิมพ์เป็น off on นะครับผม เสร็จหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ตัวนี้เราก็ทำเหมือนกันนะครับ พิน แต่ตัวนี้จะเป็น ดี หนึ่ง นะครับ เป็นสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ off on เหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเรามาดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราคลิกเข้าไปที่ Arduino นะครับผม รอสักครู่นะครับ นี่ครับ หน้าแรก มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราเป็นจะเป็นการทำโค้ดลงในที่ โปรแกรมนะครับผม นี่ครับ โปรแกรมที่เราเขียนเสร็จนะครับ เราจะไปดู Gmail ต่อเลยนะครับผม นะครับ ต่อไปเรามาดูที่โทเค็นนะครับ ที่เราทำในสมาร์ทโฟนเมื่อกี้มันจะส่งเข้าใน Gmail นะครับ แล้วก็ Copy ตัวนี้ออกมานะครับ เข้าไป Arduino นะครับ ตรงนี้ครับเราเปลี่ยนเป็นโทเค็นที่เรา ส่งมาเมื่อกี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ ที่เราเชื่อมต่อ แล้วก็ตัวนี้เป็นรหัส Wi-Fi นะครับ
โทน
ต่อไปเรามาเช็คนะครับ กดโทนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราเข้าไปที่ Node เอ็ม ซี ยู ไหมครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เปิดโทนหนึ่งรอบ
พอร์ตพอร์ตครับพอร์ต
ใช่ นี่ เออ
เรายังไม่เชื่อมต่อพอร์ตครับ
เออว่ะ ต่อไปนะครับต่อไป
เออ
ต่อไปนะครับ เรามาเสียบสาย ยู เอส บี นะครับผม เข้าไปที่ Node เอ็ม ซี ยู นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็มาเช็คนะครับว่า เป็นคอมห้าไหมครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็จะตรวจสอบโค้ดดูนะครับว่าจะถูกไหม รอสักครู่นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นการส่งโค้ดเข้าที่บอร์ดนะครับ
สิบปากเลยครับพี่
เรามาเสียบปลั๊กรอก็ได้ครับผม ตอนแรกมันจะติดก่อนนะครับแล้วมันจะค่อยตัดให้มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
สวัสดีครับปั๊บแป้ว
โอเคนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอสักครู่นะครับผม ครับ เราโหลดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ต่อไปเป็นการทดสอบนะครับ เอา ดี ศูนย์ ก่อนนะครับผม นี่นะครับ ดี หนึ่ง นะครับ
แสบตาตาตาแสบตา โอ้ยแสบตาโอ้ย
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ